กล้องมันไม่เห็นมันถ่ายลำบากนะมันไม่รู้เลยภาพเป็นไง
ใช่
ตัดต่อ เดี๋ยวพี่ต่อตัดต่อ
มึงรีบพายจะตายนี่ถึงแล้วเนี่ยมึงรู้ไหม
ฮะ จริงเหรอ
เออ
มันต้องหัน
เราไปถึงนู่นเลยผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้เหมือนกันต้องใช้ตลอดวัดเหมือนกูเลย
ถึงแล้ว
ไปถึงนู่นเลยไปจอดที่นู่นเลย
ถึงแล้ว
เราไปพักอยู่ตรงนู้นก่อนรอเขาก่อน
ไปได้อีกใช่ไหม
ไปไม่ได้แล้วตรงเนี้ยสุดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ตรงเนี้ยสุดสุดแล้วก็กลับ
มาแค่นี้
ใช่มาแค่นี้
นี่ถ้าเล่นน้ำถ่ายในกล้อง
สวย
เขาอยู่นี่กันนะ เขาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ เราต้องหลบ
ไม่รู้ว่า มันถ่ายนะเราอยู่ในจุดของเรา ถึงแล้ว
ไปเยอะไปเยอะจอดเรือได้กัน
เออนี่จอดนี่
ได้ด้วย
จอดเรือได้ด้วยนี่
เอ้ย
ขายก๋วยเตี๋ยวได้
ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า
ไม่ต้องกลัวตกงานแล้วแม่งขายก๋วยเตี๋ยว เราถึงแล้ว
ไปไหน